พูดอย่างไรใครก็เชื่อ ใครก็รักขายอะไรก็รวยแบบสตีฟ จ็อบส์คุณคิดว่าการพูดมันแค่การพูดออกมาก็พอแล้ว เพราะถ้ามันดีจริง คุณต้องได้ทุกอย่างที่ต้องการไปนานแล้ว ที่มันเป็นแบบนั้นเพราะการพูดแบบเดิมมันใช้ไม่ได้ผลไงฮะ มันมีสูตรลับจากหนังสือ The Presentation Secrets of Steve Jobs 1. ถ้าอยากโน้มน้าวใคร จงเตรียมพร้อมทุกคำพูดให้ดี ไม่ใช่ไปด้นสดหน้างาน พังแน่ ๆ แบบนั้น 2. สมองของคนเราจะโฟกัสกับอะไรนานๆไม่ได้ ดังนั้นพูดให้กระชับตรงประเด็น 3. ตีโจทย์ให้แตกว่าทำไมคนฟังต้องสนใจสิ่งที่คุณพูดด้วย ย้อนกลับไปที่การนำเสนอ iPod ครั้งแรกของ Steve Jobs เขาพูดบนเวที คุณจะมี 1,000 เพลงอยู่ในกระเป๋าของคุณจบเลย ในยุคนั้นไม่มีอุปกรณ์ชิ้นไหนที่สามารถยัดเพลงลงไปได้มากมายขนาดนี้ คนฟังมักสนใจเรื่องที่ช่วยให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้น ข้อ 4 สำคัญมากทำให้คนดูเห็นภาพ อย่างตอนที่สตีฟ จ็อบส์นำเสนอความบางของ MacBook ครั้งแรก เขาไม่บอกเลยว่ามันบาง แต่เขาดันเอาไปใส่ไว้ในซองเอกสารขนาด A4 ซึ่งวางไว้บนโต๊ะเนี่ยตั้งแต่ก่อนที่เขาจะพูดแล้ว และพอเขาเดินไปหยิบมัน แล้วดึง MacBook ออกมา ทุกคนก็ว้าวเข้าใจได้ทันทีว่าเออ มันบาง แต่ถ้าเขามาบอกว่ามันบาง 2-3 เซนติเมตรเอาจริง ๆ คุณนึกภาพออกไหมฮะ คุณอยากฟังเทคนิคลับของสตีฟ จ็อบส์ในการนำเสนออีกไหม คอมเมนต์ให้ผมรู้หน่อยนะครับ ผมมีอีกเยอะเลย เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีก